สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้พบกับช่อง tasoundrevo ก็ยินดีนะครับสำหรับ การรับฟังเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ยี่ห้อต่างๆนะครับ การเปรียบเทียบรถเนาะมันก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งนะครับที่ ผมพอที่จะเปรียบเทียบให้ได้นะครับ บางคนบอกว่าผมแขวะชาวบ้านนะครับมีนะครับ คนเดิมอะครับคนที่ผมพูดถึงเรื่องของเบนซินไป บอกว่าผมแขวะชาวบ้านผมถ้าผมไม่พูดความจริงเนี่ยผมคงผิดละมั้งใช่ไหมฮะ นะครับ ก็บางครั้งก็เออชอบอันนี้มาก็เออก็ดีครับคุณคุณคอมเมนต์มาก็ดีแต่คุณมาบอกว่าเออเบนซินมันแรงอะเข้าใจ ถามว่าเอาใครเขาจะไม่รู้ นะครับ มันก็แรงจริงแต่ถามว่าในเมืองไทยอะคุณจะไปเหยียบขนาดสองร้อยขนาดนั้นเลยเหรอไม่ลงข้างทางหรอครับ ถูกไหมฮะ อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความรู้กับ เอฟ ซี หลายๆหลายๆท่านที่เข้ามาชมนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป ใช้คำว่าปราบเซียนเลยก็ว่าได้นะครับระหว่าง Toyota กับ Isuzu บางคนก็บอกว่าเอ้า อวย ผมถ้าผมจะอวยผมก็อวยไปนานแล้วไหม สองค่ายนี้ผมไม่ได้อวยนะครับอันไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับสำหรับ Isuzu กับ Toyota พอบอกว่า Toyota ดี Isuzu ก็บอกว่า คนที่ชอบ Isuzu ก็บอกว่าโอ้ยมันไม่ดีลงมานู่นนี่อ้าวบอกบอกว่า Isuzu ดี Toyota ก็ด่าอีกก็เลยเป็นกลางซะ นะครับ ก็บางคนบอกว่าให้ลองเปรียบเทียบกับ Ford ดูเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คือถ้าผมเปรียบเทียบกับ Ford ตรงๆเลยอ่ะอย่างเช่น Revo สองจุดสี่ ลิตรกับ Ford สองจุดสอง ลิตรพอที่จะเปรียบเทียบกันได้นิดหน่อย เพราะว่า เอ่อเท่าที่ผมลองขับมานะครับ Ford Ranger สามจุดสอง ลิตรนะครับ สามจุดสอง ลิตรนี่เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสอง ลิตรเอ้ยไม่ใช่พูดผิด สองจุดสอง ลิตรนะครับคือเคยขับแต่ สองจุดสอง ลิตรนะ สองจุดศูนย์ ลิตรยังไม่เคยทดลองขับ ก็เลยไม่สามารถตอบได้อย่างเต็มปาก ต้องหารถทดลองขับครับถ้าเกิดมีใครไปให้ให้รถทดลองขับผมจะลองขับสักประมาณสักขอสักสิบกิโล แล้วก็จะตอบโจทย์ได้ว่าเออไอไอตัวนี้สามารถ ได้โจทย์อย่างที่ต้องการไหมอย่างที่ทุกคนต้องการไหมถ้าถ้าได้อย่างที่ทุกคนต้องการผมก็โอเคนะครับก็พยายามจะเก็บรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับ ของ สองจุดสอง ลิตรถ้าเป็น Ford ช่วงล่างเขา สองจุดสอง ลิตรนะถ้าเอาเปรียบเทียบระหว่างเอ่อ สองจุดสอง ลิตร กับ สองจุดสี่ ลิตร เอาอย่างนี้เอาดีกว่า เอาเปรียบเทียบ กันแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเอียงไปข้างไหนแล้วกัน เอาประสบการณ์ที่ผมเคยขับนะ พวงมาลัย Ford เอ่อถ้าจำไม่ผิด สองจุดสอง ลิตร มันจะเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้า มันไม่เหมือนกับ ตัวนี้ ตัวนี้มัน อ่า ยังเป็นแบบพวงมาแหลกพวงมาลัยอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้คือ คือข้อมูลผมไม่แน่นพอนะครับ แต่ละความรู้สึกของ Ford Ford Ranger ตัวที่เป็นแคปเลยนะ แคปกับผมเป็นผู้นั่ง เป็นผู้นั่งนะ นั่งโดยสาร ในห้องโดยสาร นะครับ ผมจะบอกทุกท่านว่า ถ้าเป็นแคปตัวนั้นที่เพื่อนผมใช้อยู่ รู้สึกว่าจะเป็นตัวตัวล่างสุดเลยมั้ง หรือตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่แน่ใจ คือ Ford ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนั้นที่ผมขับตัว สองจุดสอง ลิตรของเพื่อนนะครับ ที่เคยทดลองขับมานะครับ อันนี้ตอนที่เพื่อนยังไม่ติดกล่องนั้นยังเป็นรถเดิมๆอยู่ อันนี้คือเดิมๆนะครับ ใช้คำว่าเดิมๆ สองจุดสอง ลิตรของ Ford เกียร์หนึ่งเกียร์สองเขานี่เป็นยังไง เกียร์หนึ่งเกียร์สองเขา ขับ พอใช้ได้ อัตราเร่งก็ไม่หนีจาก สองสี่ มากนักเท่าไหร่ สองสี่ สองจุดสี่ ลิตร คือเอาง่ายๆครับ เฉพาะรุ่นที่เป็นเจนผมเนี่ย มันเซ็ตมาอืด เซ็ตมาอืดนิดนึง ใช้คำว่านิดเลยล่ะ อัตราเร่งก็ อย่างที่พี่จิมมี่เคยทดสอบและ test ไว้ นะครับ เขาบอกว่าค่อนข้างคือ สองจุดแปด ลิตรตัวนั้นจะค่อนไปข้างล่างของตลาด ในเรื่องของอัตราเร่ง แล้วตัวนั้นไปขับสี่ แล้วตัวนี้ ตัวที่ผมขับนี่ผมก็ถ้าเป็นกองเดิมยังได้ สิบหก กิโลลิตรอยู่นะครับ ยังได้ สิบหก กิโลลิตรอยู่ สิบห้า แต่ช่วงช่วงที่เป็นยังเป็นกองเดิมนะ ถ้าศูนย์ถึงร้อยเขาน่ะยังอยู่ ถ้าถ้าเป็นผมขับเอง ผมไม่ได้ขับแบบ เหยียบ อันนี้เท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนั้นน่าจะร้อน และกองน่าจะเริ่มตัน เวลามันก็เลยออกมาดูไม่สวย สิบหก สิบหก ปลายด้วย แล้วผมเปลี่ยนรอบที่ สามพันห้าร้อย รอบ เปลี่ยนรอบที่ สามพันห้าร้อย รอบ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนอัตราเร่งมันไม่ มันไม่ตอบสนองเท่าที่ควร แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง Ford Ranger สองจุดสอง ลิตรผมว่าพอๆกันนะ เออ ขับแบบ คนทั่วไปร้อย ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยก็ อยู่ อ่ะผมตีให้ประมาณ สิบสี่ วิ สิบห้า วิ หรือค่อนๆ สิบหก ถ้าขับแบบผมนะ แต่ถ้าขับแบบคนอื่นอ่ะตัวเลขอาจจะสวยกว่านี้ อาจจะประมาณ สิบสาม กลาง สิบสี่ ต้น ก็ว่ากันไป หรืออาจจะเป็น สิบสอง ปลาย หรืออาจจะเป็น สิบเอ็ด ก็ได้ แล้วแต่คนขับนะ คือจะตอบมันจะตอบอย่างนั้นเลยก็ไม่ได้แต่ถามว่ามัน เอออัตราเร่งนี่มันต่างกันไหมมันไม่ได้ต่างกันหรอก ต่างกันแค่เล็กน้อยอ่ะ เออ จริงๆ อันนี้คือพูดถึงเรื่องของอัตราเร่งก่อนนะ เออ แล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะทดลองขับจากเอ่อตรงโรงปูน ก่อนถึงโรงปูนมาพากันแวะเติมน้ำมันนะครับ ผมก็เลยทดลองขับดู พอทดลองขับนะครับ ก็ได้อย่างที่เห็นครับ ขับแล้วรู้สึกอุ่นใจกับ Ford Ranger สองจุดสอง ลิตร อุ่นใจครับ ขับแล้วมีความสุข แต่ข้อเสียของ Ford Ranger ตัวนั้นนะ วงเล็บว่าตัวนั้น ความรู้สึกผมบอกได้เพียงว่า ครั้งหลังเก็บเสียงใหม่เถอะ ผม <laughs> แคปคุยกับข้างหน้าไม่รู้เรื่อง พูดตรงๆเลยนะ แคปข้างหน้าพูดกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำสักครู่ครับ อ่ะ ต่อนะครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอัตราเร่งศูนย์หนึ่งร้อยไป ก็ทำให้อ่าผมรู้สึกว่าสองตัวนี้มันไม่ได้ต่างกันมาก แล้วก็ที่ผมพูดก็คือเรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสาร รู้สึกว่า Ford Ranger ถ้าวิ่งเกินหนึ่งร้อยไป ข้างหลังคุยกันคุยกันข้างหน้าไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ข้างหน้าคุยอะไรกัน สองคนก็จะคุยกันแค่เนี้ยสองคน แค่แค่แค่ผมแค่เนี้ยสองคนเนี้ยคุยกัน ข้างหลังก็คือเงียบสนิท มิตรสหาย <laughs> มิตรหายเลยแหละครับ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับสำหรับแคปตัวนั้นนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเอ่อภายในห้องโดยสาร ภายในห้องโดยสารนี่ผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะว่าความกว้าง ความกว้างของ Ford Ranger มันจะทำเอ่อรู้สึกว่ามันจะโปร่ง โปร่งเท่าๆกับ Toyota นั่นแหละเอาเอาความรู้สึกผมนะ โปร่งเท่าๆกับ Toyota แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยไฟอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟเดดิ้งเนี่ยถ้าขึ้นสตาร์ทใหม่ๆมันจะไม่ติดนะครับ เดี๋ยววิ่งไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะติด เอ่อ เรื่องอะไรอ่ะ ภายในห้องโดยสาร รู้สึกว่ามันเท่ากัน ความรู้สึกผมนะ ความโปร่งก็เท่าๆกัน เบาะแล้วแต่สถานที่ผลิตให้ เบาะแคบนะ ความกว้างของห้องโดยสารเพื่อนผมมันเป็นคนตัวตัวสูงไม่สูงมากก็ประมาณร้อยหกสิบกลางๆค่อนปลายร้อยหกสิบกลางๆค่อนปลายทำให้ความรู้สึกเวลานั่งเพื่อนนั่งข้างหน้าแล้วผมนั่งข้างหลังผมรู้สึกอบอุ่น <laughs> เอาง่ายๆข้างหลังนั่งไม่อึดอัดข้างหน้าก็เบาะนั่งเนี่ยนั่งนานๆถามว่าเมื่อยไหมก็ไม่เมื่อยไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับ พนักพิงของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ดันกระบาลนะ ไม่ดันกระบาลเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ถ้าคนอื่นอาจจะดันกระบาลบ้าง นะครับ ทีนี้ประเด็นของการพูดถึงเฉพาะ Ford Ranger สองจุดสอง ตัวนั้น ใช้คำว่าตัวนั้นนะ เพื่อนผมออกออกรถก่อนผมก็คือเวลาผ่อนนะปีนี้ผ่อนจบพร้อมกัน กับผมนี่แหละผ่อนจบพร้อมกันนะครับ อ่า ผ่อนจบพร้อมกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนั้นเอ่อเพื่อนก็เริ่มไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อแล้วอ่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนล้อแล้วเป็นแม็กใช้แม็กเดิมโรงงานนั่นแหละแต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นรถนะ คือไม่ได้เจอกันนานมาก แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้สามารถตอบโจทย์ได้ แต่ก็เคยหลังจากนั้นอ่ะ ผมเคยมาขับอีกครั้งหนึ่งตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่เป็นรถพี่สาว ความรู้สึก Ford Ranger เอ่อผมรู้สึกว่าผม ไม่ค่อยชินกับชิปเกียร์ตัวนั้นเท่าไหร่ เข้าของพี่ชายอ่ะ เข้าเข้าในเข้าแบบโตโยต้าแต่ว่าเสียงเกียร์มันจะดังแครกแครกแครก เหมือนเราใส่เกียร์ไม่เป็นอ่ะ เออแต่แต่เราก็ใส่เหมือนสไตล์โตโยต้าแล้วก็ขับรถกระบะมา เออใส่เกียร์แบบโตโยต้าเอ้ยทำไมมันเกียร์มันดังแกรกแกรกแกรกโตโยต้าว่าดังแกรกกันนะไปเจอตัวนั้นดังแกรกกว่าแบบเฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ก็เลยว่า เออ ทำไงได้ แต่ผมอ่ะไม่ค่อยไม่เคยได้ขับรถเร็วนะ ของ Ford นะครับ ไม่เคยได้ขับรถเร็ว เฉพาะตัว ตัวที่เป็นของพี่สาวนะ แต่ของเพื่อนอ่ะรู้สึกว่าจะ วิ่งโค้งพอเห็นโค้งลงปูนนะครับ ลองใส่โค้งเป็นรูปตัว S อยู่ วิ่งไปหนึ่งร้อยสิบอยู่ครับ วิ่งไปหนึ่งร้อยสิบอยู่ แล้วก็ไม่ ไม่ค่อยสะทกสะท้านอะไรมาก ไม่สะบัด เพราะว่าค่า K ของของโช้คอ่ะ มันคนละแบบกันกับโตโยต้า ใช้คำนี้คนละแบบกับโตโยต้า ซึ่งโตโยต้านั้นค่า K ของเขาน่ะมันเซ็ตมาสำหรับบรรทุก พอบรรทุกเสร็จปุ๊บมันนุ่ม แต่ถ้าเป็นค่า K ของตัวนั้น รู้สึกว่ามันเซ็ตมาพอๆกัน มันไม่ได้แบบหนีกันจนเกินไป ทำให้รู้สึกว่า เออ เวลาขับแล้วรู้สึกสนุกมั่นใจ สำหรับ Ford แต่ถ้าเป็น Toyota ตัว Revo สองจุดสี่ ลิตร คือถ้าคนชินกับรถอ่ะ มันก็สามารถตอบได้ว่า เออ ตัวนี้มันมันโอเคนะ มันดีนะ นะครับ แต่ถ้าคนไม่โอเค ก็จะรู้สึกว่า เออ โตโยต้ามันล่อนมันเบานะผมก็ไม่เคยเห็นคำว่ามันจะล่อนตรงไหนเลย มันก็ไม่ค่อยล่อนนะ อ่า ถอยหลังปุ๊บติดเลย ไฟ daylight ตอนสตาร์ทจะไม่ติดนะครับ โตโยต้าถามว่ามันล่อนไหม มันไม่ได้ล่อนนะ แต่ถ้าบรรทุกอ่ะ สู้มันไม่ได้ ก็อีกค่ายหนึ่งก็คือมิตซู อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปคลิปมิตซูกับโตโยต้าอันไหนมันน่าเล่นกว่ากันนั่นแหละ นะครับ <coughs> ห้องโดยสารช่วงล่าง ช่วงล่างสู้ Ford ไม่ได้ครับ บอกเลยสู้ Ford ไม่ได้ ผมขับผมยังประทับใจเลย เหลืออีกแบรนด์หนึ่งที่ยังไม่เคยขับก็คือ บี ที ห้าสิบ ช่วงล่างมันดีกว่า Ford นะครับ ดีกว่า Ford นั่งสบายสุดดีสุดในคลาส ในเรื่องของ บี ที ห้าสิบ ในเรื่องของช่วงล่างนะสู้ บี ที ห้าสิบ ไม่ได้ครับ แต่ บี ที ห้าสิบ ก็อย่างว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่รถตลาดไง แต่ก่อนมันรถตลาดมันมันแข่งขันกันนะครับ มันแข่งขันกัน มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออการแข่งขันของเขาเนี่ยมันดีนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ในใจผม ถ้าซื้อรถคันหนึ่งแล้วดูว่าอันนี้ก็อย่างน้อยก็แบรนด์ตลาดเถอะ ซื้อแบรนด์ตลาดดีกว่านะครับ แต่ช่วงนั้น Ford มีกระแสเรื่องของทั้งเกียร์ทั้งเครื่องมาค่อนข้างแรงกว่าแบรนด์อื่น เลยทำให้ลูกค้าไม่สามารถอยากจะซื้อรถรุ่นนั้นได้นะครับ ไม่สามารถซื้อรถรุ่นนั้นได้ เพราะว่าเอ่อพอมันมีปัญหาปุ๊บมันเคลมหลายอย่าง อย่างก็มีผมก็เคยมีเพื่อนที่ใช้อยู่นะ ใช้พวกไอ้อะไรนะ ไอ้ Ford Fiesta ที่เป็น Ford เลยอะตัวนั้นก็มีปัญหา ต้องไปเปลี่ยนกล่องเกียร์ กล่องสมองบนเกียร์ใหม่ กล่องไฟอะไรของเขาไม่รู้เขาบอกผมมาอยู่แต่ผมไม่เคยจำนะครับ ตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับ เอาเรื่อง และข้อเออผมก็งงกับ Ford นะ Ford เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องทีหนึ่งหมื่นห้าพันโล เยอะไปไหน โอ้มันจะวิ่งถึงได้ไง อย่างมากก็หมื่นโลนี่ก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องถึงหนึ่งหมื่นห้าพันโลหรอกนะครับ ผมไม่เคยขนาดนั้น คือน้ำมันเครื่องอ่ะมันมีอายุแค่หกเดือนเองพอลงเครื่องไปแล้วอ่ะหมื่นห้าพันโลโหวิ่งจนหูฉีกเลยเหมือนกันนั่นน่ะหมื่นห้าพันโล ผมก็เลยงงๆอยู่ตอนนั้นที่ที่ผมไปถามเซลล์ดูนะเซลล์บอกมาอย่างนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันมันยังจะเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันโลอยู่ไหม แต่ถามว่าน้ำมันเครื่องที่มีเกรดหนึ่งหมื่นห้าพันโลสองหมื่นโลมีไหมมีครับ แต่ถ้าเอาจริงๆ ถ้าเป็นรถที่วิ่งหนัก รถที่วิ่งแบบใช้งานหนักมากก็ควรที่จะ ควรที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆหกหกหมื่นหกเดือนสิใช้คำว่าหกเดือนไม่ใช่หกหมื่นโลหกเดือน ควรหกเดือนถ่ายครั้งหนึ่งเลขกิโลก็ถ้ามันวิ่งกิโลมากก็ถ่ายก่อนก็ได้นะครับ อ่า อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นนะครับในสำหรับของ Ford ส่วนของแบรนด์อื่น เดี๋ยวผมค่อยมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรอีกอะช่วงนี้ก็จะเป็นกระแสเนาะ Ford เขาบอกให้รีวิว Ford หน่อย ผมก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับ Ford ก็ช่วงล่างดีข้อสรุปเลยนะหนึ่งช่วงล่างมันดีมากเลยสอง ถ้าเครื่องไบเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรล่ะ มันเป็นยังไง กับเครื่อง สามจุดสอง เอ้ยเดี๋ยวนะ เครื่อง วี หก เป็นยังไง วี หก ก็ไม่ต้องสืบครับ เพราะว่า วี หก มันเป็นเบนซิน ยังไงมันก็แรงอยู่แล้ว เบนซินอ่ะ คือล้อมันจัดกว่า ผมเนะนะ ผมจะใช้คำนี้คือมันล้อมันจัดกว่า คือไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมา คอมเมนต์ผมในสไตล์ที่แบบว่าผมใช้คำว่าแขวะชาวบ้านนี่ ผมอยากจะ อยากจะลองดูไอ้พวกสไตล์แบบแขวะๆเนี่ย ผมเกลียดมากเลยนะ ผมไม่เคยแขวะชาวบ้านนะ ถ้าเกิดคุณไม่มาละลานผมก่อน ผมก็ไม่สนใจ เพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับพวก เบนซินเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าคุณบอกว่าผมแขวะคุณ ผมไม่เคยแขวะ ก็บอกว่าถ้าอันไหนมันดีก็บอกว่าดี แต่ถ้ามันไหนมัน บอกว่าไม่ดีก็คือไม่ดี เราก็พูดไปตามความเป็นจริง ที่เราเคยสัมผัส แต่ถ้าพวกอย่างสาวกพวกคุณเนี่ย ก็ คุณก็จะบอกว่าเบนซินมันแรงกว่ามันนู่นนั่นนี่แข่งกับเบนซินไหมแข่งกับผมไม่แข่งอ่ะ เออ ใส่โค้งอ่ะยังไงก็สู้รถเก๋งไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าความปลอดภัยของรถรถเก๋งอ่ะมันเป็นรถนั่ง แต่รถกระบะมันเป็นรถบรรทุก ไปแต่งซิ่งอ่ะสู้ยังไงก็สู้รถเก๋งไม่ได้หรอกสู้ช่วงล่างที่มันเป็นแบบ firm ๆแน่นๆไม่ได้ เนี่ย สู้แบบช่วงล่างรถเก๋งไม่ได้หรอกครับรถเก๋งมันจะดีกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรถกระบะน่ะในใจก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่แบรนด์ที่แบบว่า ช่วงล่างประเสริฐจริงๆนะครับ เหลืออีกแบรนด์หนึ่งที่ยังไม่ทดลองขับก็คือนิสสันครับนิสสันนาวาร่าตัว เครื่อง สองจุดสาม ลิตร ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเทอร์โบคู่ตัวนี้ยังไม่เคยยังไม่เคยทดลองขับเลยไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้ ว่าตัวไหนดีกว่ากันแล้วตัวไหนน่าเล่นกว่ากัน นะครับ และเท่าที่ทราบมานะครับตัวนั้นจะประหยัดน้ำมันกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าทีนี้เรามาเปรียบเทียบระหว่าง สองจุดสอง ลิตรกับ สองจุดสี่ ลิตรอันไหนมันประหยัดน้ำมันกว่ากัน คือเอาง่ายๆครับ เอ่อ เพื่อนเติมน้ำมันห้าร้อยวิ่งความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งอยู่ ห้าร้อยสมัยนั้นนะเมื่อประมาณสัก หกปีเจ็ดปีที่ผ่านมา เออมันก็ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ใช้คำว่าพอพอไปได้พอๆกับโตโยต้า หนีกันเป็นเลขทศนิยม พูดคำนี้ดีกว่าหนีกันเป็นเลขทศนิยมนะครับ น้ำมันที่เพื่อนใช้ก็เป็นปตท ปตทนะปตท บี เจ็ด บี ห้า บี เจ็ด นั่นแหละในช่วงนั้นอ่ะ ก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าคุณขับความเร็วอยู่ประมาณแปดสิบ ร้อยเพื่อนบอกว่าโอ้ยเหลือน้ำมันเข้ากรุงเทพอ่าตอนนั้นก็เข้ามาหา สอบเข้าทำงานกัน นะครับสอบเข้าทำงานกันก็ จะได้ก็คือจะลองเทสอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดู โตโยต้าถามว่ากินไหม มันอยู่ที่คนขับอย่างผมก็กินอยู่แล้วครับเพราะผมเหยียบเหยียบส่งเหยียบส่งเหยียบส่งเรื่อยๆไม่ได้แบบไม่ได้ผ่อนคันเร่งไม่ค่อยได้ยกคันเร่งเท่าไหร่เหยียบแช่มาเลย มันก็จะกินกินหน่อยๆ แต่ถ้าเป็น Ford Ranger ผมก็เหยียบแช่เหมือนกัน เหยียบแช่แล้วสาดโค้งจนเพื่อนมันบอกว่า มึงขับรถได้น่ากลัวมาก เออ แบบเออเรารู้ว่า Ford ช่วงล่างมัน firm จริง แล้วอีกอย่างหนึ่งผมทดลองขับตอนตอนนั้นอ่ะทดอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปหลายๆคลิปว่าผมทดลองขับตั้งแต่ สามจุดสอง ลิตรกับ สองจุดสอง ลิตร คือเปรียบเทียบระหว่างสองแบรนด์สองตัวนี้ปรากฏว่า สามจุดสอง ลิตรมันทำได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเครื่องมันใหญ่ สองจุดสอง ลิตรถามว่าทำได้ไหมทำได้ช่วงล่างมันก็ drop ลงมาจาก สามจุดสอง อยู่เล็กน้อยไม่ได้เยอะมาก การนั่งการอะไรต่างๆ ก็สู้อันนี้ไม่ได้ แต่การถ้าเป็นแรงกระแทกอะ สามจุดสอง ลิตรเจ๋งกว่า แต่อัตราสิ้นเปลืองก็คือว่าหนักพอสมควร อ่า ก็ถือว่ารับประทานพอสมควรเลยแหละนะครับสำหรับ Ford นะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Ford มันเริ่มทำประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะ เพิ่มเพิ่มขึ้นก็ถือว่าใกล้เคียงกับเจ้าตลาดมาก แต่ยังไงก็ไม่มีใครล้มแชมป์ หนึ่งจุดเก้า ได้นะครับ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดจริงนะเห็นเพื่อนๆเขาก็เติมน้ำมัน แต่พอพอดูถัวเฉลี่ย อ่ะ เอาแบบถัวเฉลี่ยเลยนะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ผมว่าพอๆกันอะสามแบรนด์พอกันเลย สามแบรนด์นะ ไม่รวม missubisi นะครับ missubisi ยังไม่รวม เพราะว่า missubisi นั่นน่ะ คือเครื่องของแรงจริง สองจุดสี่ ลิตร แรงมาก เทียบกันไม่เทียบกันไม่ติดฝุ่นเลยนะครับสำหรับตัวนั้นนะ แต่ถ้าเป็นผมเล่นแล้วถ้าถ้าเป็นท่านเล่นท่านจะเล่นตัวไหนก็แล้วแต่ท่าน อันนี้คือผมไม่ขอบอกว่าเออโตโยต้าดีนะอีซูดีนะ ก็แล้วแต่คนจะชอบ บางคนก็บอกไม่ชอบ บางคนก็บอกว่าตัวนั้นมันมีปัญหาตัวนี้มีปัญหา ก็ใช้คำว่าเอางี้ดีกว่า ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเองดีกว่าว่าจะเลือกเล่นยี่ห้อไหน ผมจะไม่ขออธิบายว่าเออยี่ห้อนี้มันดีนะ ยี่ห้อนู้นมันไม่ดีนะ ให้ผู้ผู้ไอท่านผู้ชมติดอ่าสนใจเอาเองดีกว่าครับว่าจะเอาเล่นยี่ห้อไหน แบรนด์ไหน เอาลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่คนชอบครับ ถ้าคนชอบ missubisi ก็ไปเล่นมิซู ถ้าคนชอบอ่าโตโยต้าก็เล่นโตโยต้าอ่าถ้าคนชอบอ่าอีซูก็ไปเล่นอีซูคนชอบฟอร์ดก็มาเล่นฟอร์ดให้โจทย์แบบนี้ดีกว่านะครับ ไปทดลองขับก่อนแล้วค่อยมาซื้อ แต่ถ้าคุณไม่ทดลองขับแล้วคุณไปซื้อ โดยเชื่อตามคนอื่นเขาพูด คุณก็ไม่สามารถตอบโจทย์ feel ของคุณได้ว่าคุณชอบแบบไหน แต่ถ้าเป็นผมผมชอบเจ้าตลาดครับ เพราะหนึ่งอะไรมันหาง่าย การ maintenance อะไรต่างๆ มันโอเค ถ้าเป็นเจ้าตลาดนะ หาง่ายแล้วอย่างหนึ่งอะไร modify ถ้าเป็นอีซูมันเยอะ แต่ถ้าเป็นโตโยต้ามันค่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เท่าที่เท่าที่ทราบราคามาก็ค่อนข้างสูงพอสมควร ก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันก็เลยซื้อตัวที่มัน maintenance ง่ายอะไรเยอะ นะครับ แล้วก็ใช้งานนานๆไม่สึกหรอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วราคาขายต่อไม่ตกนะครับ ก็แล้วแต่แล้วแต่บางคนนะ ผมก็ไม่ได้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ก็ขอให้ทุกท่านได้ รับชมอย่างมีวิจารณญาณ นะครับ เวลาคอมเมนต์ก็คอมเมนต์สุภาพนิดนึงไม่ใช่แบบว่า เอาแต่ข้อมูลเดิมๆคือเหมือนผมเหมือนผมอยู่ในกะลา ผมไม่ได้ผมไม่ได้อยู่ในกะลาขนาดนั้น อยากให้ เวลาคอมเมนต์ก็ เออไม่ต้องไปเปรียบเทียบระหว่างเบนซินกับดีเซลไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันหรอกเพราะว่ารอบคนละเรื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู เนี่ยอยู่หกพันรอบเองดีเซลอะ เบนซินแม่งแปดพันเก้าพัน โอ้ยไม่ไม่กระ ไม่จืดให้มันรู้ไปเกียร์หนึ่งคุณรอบไปหกสิบเจ็ดสิบแล้วอะแล้วถามว่าเบนซินดีเซลมันจะไปตามทันที่ไหนล่ะถ้าดีเซลมันต้องออกเกียร์สองนู่นไม่สองก็สามเลยอะ ถึงจะตามทัน เออ ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาอีกแล้วนะครับ ถ้ามาผมก็สแปมแล้วผมไม่ไม่โอเคแล้วนะครับ ถือว่าไม่ให้เกียรติช่องเขาแล้วก็ อันนี้อย่างน้อยก็คือให้ เอฟ ซี เขามา เอ่อได้ได้ได้ความรู้ในส่วนตรงนั้นไปด้วย ถ้าอันไหนที่มันผิดพลาดก็คอมเมนต์กันเข้ามา เพราะว่าบางอย่างผมไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้จับรถ ทุกยี่ห้อ ถ้าผมมีตังค์ซื้อทุกยี่ห้อผมคงจะตอบได้แหละว่ายี่ห้อไหนมันดี ยี่ห้อไหนไม่ดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์แบบสุภาพ รบกวนนิดนึงคอมเมนต์แบบสุภาพไม่ใช่ว่าเออ ไปดูหรือยังเบนซินโหเห็นคอมเมนต์ประจำเลยผมสแปมไปทุกรอบแหละ นะครับ ถือว่าไม่ให้เกียรติเจ้าของช่อง นะครับ รบกวนให้เกียรติเจ้าของช่องนิดนึง ช่องไหนผมก็ช่องอื่นผมก็ไม่เคยไปคอมเมนต์แบบน่าเกลียดขนาดนี้นะ พูดตรงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo แล้วก็เพจ tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ